ใส่500กระจกเขา4,000อ่ะ
สวัสดีนะครับ
ใช่ไหมลูกพี่ใส่คนเดียวใส่
นั่นแหละครับ
ฮะ
เดี๋ยวคันสคริปต์คันเต็งรอเนี่ยนะใส่หมวกแล้ว หมดงานแล้วเต็งรอเฉยอะ <laughs>
อยากเป็นสายยุ่น
ใส่ยุ่น กลับมารอกันแล้ว โอ้ใส่ ตัวครอบล้อขึ้นแล้ว โอ้แต่งอย่างเต็มเต็งจอดนะฮะ
เอาน็อตเบอร์10นี่มันเอาน็อตเบอร์10ก่อนตัวหนึ่ง
ไม่รู้จะเกไปไหนนะวันนี้
นี่มันต้องยัด เข้ากับรูนี้ เนี่ยมันจะต้องยัดเข้ากับรูนี้แล้วตัวนี้หนีบอันนี้ไว้ปั๊บ เอาไป ทีนี้จัดทรงก่อนมันทรงมันไม่โหลด จัดทรงหมวกให้มันได้ก่อน ทำแบบ
อู้ใส่ไปรอเลยอะ
ไหน ไปงานเลย เดี๋ยวผมใส่น็อตไว้ก่อน
เฮ้ยเกือบอยู่นะ สไลด์ไปพร้อมกันเลย
เดี๋ยวไปนึง เดี๋ยวเพิ่งเด้อใส่น็อตไว้ก่อนตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมไปช่วยจับ ถ้าประกอบยกขึ้นใส่มันก็ได้อยู่แต่มัน ต้องหลายคนหน่อย สองคนก็ต้องงี้แหละ
ใส่ไปยังรออะ
อันนี้เขาอยากได้แบบต่ำๆครับ ต้องเว้าอีกนี่ คุณต้องเว้าขาฝั่งนู้นนิดนึง อ่ะจะแม่งใส่น็อตใส่ น็อตโน่ เกียร์รูกินข้าวหมดแล้ว ฮะ นี่ส่งมาแล้วพี่
รอเลย
มันเบี้ยวเลย <coughs> ขาฝั่งนี้มันเบี้ยวใช่ไหมเนี่ยมันตรง ฝั่งนู้นมันตรง
เนี่ยนี่มันดึงมาข้างหน้าอีกได้ ตรงนี้มันดึงมาหน้าอีกได้
นี่ผมหมายถึงขาเนี่ยมันเบี้ยวมันยุบเข้าเห็นไหม
มัน
นี่ต้องจับตรงนี้ เบาๆ
ที่แล้วก็จอด
นี่หรือเปล่า บินเนี่ยเป็นไร
เงาเว็บเลยของใหม่
ไม่ครับ อันนี้มันงานบาง ได้แต่นี้เชอประมาณครั้งสองครั้งก็น่าจะ
อืม
เชฟอุ้ยแล้วนี่
ได้ใช่ไหม
หรือว่าเขาใส่กันจะบางขนาดนี้หรือเปล่าหรือว่าล็อกทั้งหมดแล้วมันอาจจะแข็งก็ได้ ต้องรอชม
ตะเกคริส แต่งแล้วจอด
ยังไม่โตนะ
หมดงานแล้ว
ได้แล้วตัวเอง อะไรมันจะกลืนเราตัว โอ้บาดมือแล้วมั้ง เฉียดติ ได้แล้ว ไม่ต้องว้าว ตรงเสมอเชง ใส่น็อตจบเลย เรียบร้อยโรงเรียนฝรั่ง
บัตโตเกคริตเตอร์
โอเคคลิป ไปไหนบ้างเมื่อกี้ โอ้แต่แม่งลืมใส่ขานี้เข้าไปก่อนอีก อะไรเอ้ย แม่งต้องถอดใหม่ ถอดอันนี้อีกมืออะไรวะเนี่ย22นี่ผมชอบขาอ้วนเนี่ย มันจะตรงเลย